สะเทือนโลกแน่ เพราะวอลเลย์บอลสาวไทย U สิบหก อ่ะจะถล่มญี่ปุ่นอย่างแน่นอน เข้ารอบเป็นอันดับที่หนึ่งในรอบสองอย่างแน่นอน หนึ่งไลค์ให้กับพวกเธอก่อน เพราะว่าเนี่ยทุกอย่างมันพลิกได้อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานเนี่ยเราอาจจะแพ้ทีมชาติไต้หวันไปนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเราเนี่ยอ่อนไว้ให้เฉยๆ เดี๋ยวญี่ปุ่นเขารู้เพราะเราเข้ารอบไปแล้ว และรู้อยู่แล้วครับว่าการเจอกับญี่ปุ่น มันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยซีเรียสมากกว่านี่นี่ครับนี่คือบรรยากาศตอนเจอกับทีมชาติไต้หวันนะครับท่านผู้ชมครับ น้องเอมม่าก็ยังยิ้มแย้มนะครับ น้องกัปตันทีมเบอร์สามสิบหกก็ยังยิ้มนะครับ ไม่ซีเรียสทุกคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสกันหมดเลยนะครับเพราะว่าเข้ารอบหมดแล้วนะครับแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ลองทีมแล้วก็ไม่เปิดเผยความจริงให้กับญี่ปุ่นรู้นะครับเพราะฉะนั้นแผนต่างๆเนี่ยจะไม่ถูกใช้ในแมตช์เจอไต้หวันครับแล้วพอแมตช์เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เก็บแผนอีกครับแพ้เหมือนเดิม เก็บแผนไว้ทุกแมตช์สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ใช้แผนครับแพ้ตกรอบไปเฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับเรายังไม่เต็มที่แต่น้องเอมม่าเนี่ยดูการพันเข่าแล้วเนี่ยผมมองว่าเธอนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้านักกีฬาพันเข่าแบบนี้เนี่ยปกติถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ย ทางฝั่งทีมแพทย์เนี่ยไม่แนะนำให้พันเลยนะครับเพราะว่ามันจะขัดขวางการสร้างมวลกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้การ support ของกระดูกเนี่ยครับมันถูกไอ้พวกสายยางรัดเนี่ยครับ ช่วยแทนและทำให้การพัฒนากระดูกกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ดีนะครับแสดงว่าเธอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแล้วก็ต้นขาทั้งสองข้างนะครับถ้ามองจากตรงนี้นะครับ รวมถึงต้นแขนของเธอด้วยนะครับที่พันอยู่แบบนี้นะครับ แหมคนตัวใหญ่โอกาสเจ็บเนี่ยมันง่ายมากครับถ้าใครไม่เคยใช้ชีวิตแบบคนตัวสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับก็คงจะจินตนาการยากครับที่จะกระโดดตบ หลายๆครั้งแล้วลงมาสู่พื้น แล้วต้องกระแทกพื้นด้วยน้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยอาการบาดเจ็บมันต้องมาไวกว่าคนตัวเบาแน่นอนครับพวกข้อเข่าข้อขาแล้วก็การกระแทกต่างๆนะครับ นี่ครับดูไต้หวันให้ดีนะครับการจังกระโดดของไต้หวันเนี่ยแต่ละตัวจังหวะดีและกระโดดสูงทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาซ้อมกันยังไงเหมือนกันนะครับแต่เราเนี่ย ก็ดูเหมือนกับว่าเล่นไม่ได้เต็มที่ในแมตช์นี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเข้ารอบไปแล้วครับเพราะว่าเนี่ยเข้ารอบสองไปแล้วแล้วก็จะจัดกลุ่มอีกทีนึงนะครับเอากลุ่มละสี่ทีมเราเนี่ยมีสองกลุ่มนะครับและเราก็อยู่กลุ่มเดียวกับญี่ปุ่นแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วก็ไต้หวันเราเนี่ยจะไม่เจอกับไต้หวันอีกแล้วนะครับแล้ว เข้ารอบทุกทีมนะครับในกลุ่มนี้นะครับโดยการจัดอันดับหนึ่งถึงสี่ไปไขว้เจอกับอีกกลุ่มหนึ่งที่มีจีนอ่าเกาหลีใต้ฮ่องกงแล้วก็อะไรอีกทีนึงจะไม่ได้แล้ว นี่ครับ ตบกันอย่างเต็มที่ครับ แหมแถมกรรมการเนี่ยเป็นชาวเกาหลีใต้ด้วยหล่อซะด้วยกรรมการคนนี้เจอบ่อยจำชื่อไม่ได้แล้ว นี่ครับ เห็นได้ว่าบรรยากาศเกมเนี่ยน้อง น้องออมเนี่ยครับยังยิ้มอยู่เลยครับขนาดทีมจะแพ้แล้วนะครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยเหมือนกับไม่ strict เรื่องของความพ่ายแพ้เท่าไหร่เพราะว่าโค้ชเนี่ยก็เข้าใจแล้วครับว่าไต้หวันเนี่ยฝีมือดีกว่าเราเยอะมากครับในฐานะทีมเยาวชนนะครับ นี่ครับลิโบโร่ครับโอ้โหรูปร่างน้องๆแต่ละคนเนี่ยดีมากไต้หวันก็รูปร่างดีมากครับ แต่ละคนเนี่ยดูแขนเนี่ยมีกล้ามตั้งแต่อายุไม่ถึงสิบหกปีสิบคือเด็กสิบสี่ปีกล้ามเนื้อขนาดนี้เนี่ยผมว่าก็ถือว่าพัฒนาขึ้นทางฝั่งของ u16 ไทยแล้วนะครับอย่าไปเทียบกับชาวบ้านนะครับเอาเทียบแค่มาตรฐานทางฝั่งเราก่อนนะครับ ความสูงได้แขนขาอะไรเนี่ยดูเพียวดีแล้วก็มีความคล่องตัวนะครับ เดี๋ยวครับโอ้โหแล้วดูดูตัวไต้หวันกระโดดโอ้โห กระโดดนี่ตัวเล็กนิดเดียวแต่กระโดดสูงมากนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถของพวกทางฝั่งจีนเขานะครับที่แล้วผมเห็นบ่อยครับนักกีฬาวอลเลย์บอลบาสเกตบอลจีนโดยเฉพาะบาสเกตบอลจีนตัวเล็กๆเนี่ยครับโหบนอ่า TikTok ไอ จี นี่เพียบเลยครับไอ้นักบาสเกตบอลที่ตัวสูงสักร้อยหกสิบกว่าแล้ว dunk ได้ครับเพียบครับเด็กจีนเพราะว่า เขาไม่รู้มันมีพวกข้อเท้าหรือเอ็นอะไรที่เหมือนกับว่าจะดีกว่าทางฝั่งไทยเรานะครับไอ้เรื่องข้อเท้าเรื่องสปริงข้อเท้าเนี่ยทางฝั่งจีนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หรือว่าขึ้นอยู่กับการฝึกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้โหแต่เด็กจีนเนี่ย ความแข็งแรงบางคนเนี่ยครับที่ถ่ายลง TikTok อะไรเนี่ย ของเรานี่ไม่เคยเห็นเลยนะครับเด็กสูงร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบที่กระโดด dunk ได้เยอะๆแต่จีนนี่มากันเพียบครับรวมถึงฟิลิปปินส์ด้วยนะครับที่โชว์กันแบบลงโซเชียลกันเพียบเลยนะครับจนเนี่ยดูเป็นเรื่องปกติเลยครับเรื่องของการกระโดดสูงทางฝั่งจีนเนี่ยเขาก็ฮือฮากันแล้วครับเขาโชว์ท่าอะไรเนี่ยได้เยอะมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยกระโดดสูงนะครับ นี่ครับเราเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องศึกษาเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ นี่ครับบรรยากาศเนี่ยก็เต็มที่ครับตามสมรรถภาพที่มีอยู่เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นแล้วนะครับ แล้วญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่น่าจะปล่อยและญี่ปุ่นเนี่ยได้เปรียบเราเยอะมากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เพราะญี่ปุ่นคือยังไงครับนอกจากญี่ปุ่นเนี่ยยังมีทีมเก่งๆอีกเยอะครับฮ่องกงอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยครับเอาสตาฟมาทั้งหมดเนี่ยเพียบครับ เจ็ดแปด คนนะครับรวมถึงมีบอกว่าเอาสตาฟทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาเป็นสตาฟในครั้งนี้ด้วยนะครับทางฝั่งของฮ่องกงครับ ซึ่งฮ่องกงเนี่ยทะลุเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมาได้ครับครั้งที่แล้วเนี่ยตกรอบแรกนะครับในอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับฮ่องกงเนี่ยเหมือนกับจะตั้งใจปั้นทีมวอลเลย์บอลเยาวชนเหมือนกันครับคือโครงสร้างวอลเลย์บอลฮ่องกงเนี่ยคล้ายๆกับการปั้นเจ็ดเซียนของเราสมัยก่อนนะครับตอนนี้ก็คือปั้นเยาวชนมาแล้วก็ล็อกตัวเอาไว้ แบบนั้นเลยนะครับแล้วก็พัฒนาทีมเฉพาะกลุ่มนะครับแล้วทำให้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยมีคุณภาพเยอะมากครับแต่เขาไม่สามารถ rotation นักตบได้นะครับในพอขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้วก็มีปัญหาก็คือพอขึ้นสู่ชุดใหญ่เนี่ยบางคนก็ถอนตัวออกไปนะครับแต่พอชุด u16 เนี่ยเหมือนกับปีนี้เนี่ยเขาได้นักกีฬาคุณภาพมาเล่นนะครับแล้วก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายด้วยครับ นี่ครับเอาชนะทีมชาติจอร์แดนเข้ารอบมานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแต่ละคนเนี่ยหน้าตาคล้ายๆตัวญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับแล้วก็มีความคล่องตัวสูงด้วยนะครับ ชุดนี้เนี่ยไปแข่งเอเชียนยูทเกมด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดเจอชุด u สิบเก้า ไทยด้วยนะครับ คิดดูแล้วกันนะครับเขาปั้นทีมนี้เนี่ย ตั้งใจขนาดไหนนะครับ นี่ครับแต่ก็อย่าลืมครับญี่ปุ่นเนี่ยที่เราจะเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับมีสตาฟ เอ็น อี ซี แล้วก็มีสตาฟทีมอะไรแล้วก็อดีตแชมป์เก่าที่พาทีมไปเป็นแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสตาฟคนนี้ครับแล้วก็รวมถึงได้รองแชมป์โลกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ใช่ป่าวะจำไม่ได้ ใช่ใช่เบอร์หนึ่งจีนแชมป์โลกเบอร์สองญี่ปุ่นเบอร์สามอิตาลีเบอร์สี่ไต้หวันครับชิงแชมป์โลกเมื่อปีสองพันยี่สิบสี่ครับ ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกนะครับ ก็คือชุดอ่าสตาฟชุดนี้เนี่ยครับแต่ไม่มีโค้ช เอ็น อี ซี นะครับ โค้ช เอ็น อี ซี นี่แกเหมาทุกชุดเลยครับชิงแชมป์เอเชียก็มาเป็นสตาฟให้นะครับ ขนาดชุด ยู สิบหก เนี่ยแกมาเป็นผู้ช่วยโค้ชแกยังมาเลยนะครับโอ้รักวอลเลย์บอลของจริงครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะโชคดีกว่าเรามาหลายต่อแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยครับถ้าดูให้ดีๆเนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นเล่น ไปเพียงแค่สองแมตช์เท่านั้นครับเจอกับฟิลิปปินส์แล้วก็เจอกับอิหร่านนะครับแล้วแต่ละเซตแต่ละเซตเนี่ยเขาก็ใช้ตัวสำรองลงซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับตั้งแต่แมตช์เจอกับฟิลิปปินส์แล้วนะครับที่ชนะสามต่อหนึ่งเซตนะครับ แหม คือนะครับแมตช์เจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ถล่มฟิลิปปินส์ไปเนี่ยยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าครับแพ้ฟิลิปปินส์ไป แล้วก็ชนะยี่สิบห้า สิบหกแล้วก็เล่นเซตสี่ครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วพอมาเจอกับอิหร่านเนี่ยชนะยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบสามครับอิหร่านเนี่ยอย่าลืมนะครับไอชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดที่ไป Asian Youth Games ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นชุดผสม Asian Youth Games มาชุดนี้ด้วยครับซึ่งเขาเนี่ยก็คาดหวังเหมือนกันครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ตกรอบนะครับเพราะแพ้ฟิลิปปินส์ไปสามต่อศูนย์เซตแหม ญี่ปุ่นเล่นเพียงแค่สองแมตช์เราเล่นไปสามแมตช์เพราะทีมในกลุ่มเราเนี่ยมีสี่ทีมทีมกลุ่มญี่ปุ่นเนี่ยมีสามทีมนะครับ เพราะว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยถอนตัวออกไปนะครับหรือว่าเลบานอนสักอย่างนี้แหละอยู่สายนี้นะครับโอ้โหเราเจอกับญี่ปุ่นเวลา สิบเอ็ดโมงของฝั่งจอร์แดนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการหา เล่นรอบก่อนรอบแปดทีมสุดท้ายเพื่อจัดอันดับทีมก่อนเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็ไปไขว้เจอกันนะครับแข่งเวลาบ้านเราเนี่ยก็บวกสี่ชั่วโมงนะครับก็คือแข่งเวลาบ้านเราเนี่ยสิบห้านาฬิกาหรือบ่ายบ่ายสามโมงเย็นครับ โอกาสการแพ้ชนะเนี่ยผมยากที่จะคาดเดาจริงๆครับว่าสาวไทยเราเนี่ยจะชนะหรือจะแพ้นะครับเพราะญี่ปุ่นเนี่ย แมตช์แรกๆเขาก็ rotation ทีมมาเหมือนกันครับแล้วเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสมรรถนะร่างกายเนี่ยจะสู้ญี่ปุ่นได้หรือเปล่าแต่เราแข่งมากกว่าญี่ปุ่นถึงหนึ่งนัดด้วยกันนะครับแล้วเราเนี่ยครับก็ไม่ได้มีความฟิตมากกว่าญี่ปุ่นเพราะ แต่ไม่แน่ครับโอกาสการพลิกเนี่ยมันยังมีนะครับถ้าเราเนี่ยผีเข้าผีออกขึ้นมาเนี่ยหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเดินทางมาสายเนี่ยเราก็มีโอกาสชนะสามต่อศูนย์เซตได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> แม่ แหม เราเนี่ยต้อง ถึงแม้ว่าความกดดันเนี่ยจะไม่มีถ้าเราแพ้สองแมตช์รวดในรอบนี้นะครับก็คือแพ้ญี่ปุ่นกับแพ้ฟิลิปปินส์เนี่ย เราก็ยังเข้ารอบในฐานะ อันดับอ๋อไม่ไม่ไม่ผมพูดผิดครับเราก็ยัง เราก็ต้องเข้าอันดับหนึ่งหรืออันดับสองครับไม่ใช่เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเลยครับ เข้ารอบเอาแค่ที่หนึ่งที่สองครับเพื่อเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ในการเข้ารอบนี้ไม่งั้นเนี่ยเราจะหลุดไปชิงที่สี่ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นการเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องชนะให้ได้ครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องชนะฟิลิปปินส์ให้ได้ด้วยครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องลุ้น ทางฝั่งของไต้หวันเนี่ยให้แพ้รวดด้วยนะครับ เพราะว่าไต้หวันเนี่ยแต้มมากกว่าเราอยู่นะครับคือเราต้องลุ้นค่อนข้างจะหลายต่อครับตั้งแต่เจอกับญี่ปุ่นนี่แหละครับ แหมนี่แหละครับท่านผู้ชมครับต้องลุ้นว่าโค้ชจรัญกับโค้ชโทนี่แล้วก็โค้ชเจออนเนี่ยแล้วก็โค้ชแชมป์ของเราเนี่ยครับแหมแต่ละคนเนี่ยเป็นสตาฟโค้ชชุดใหญ่กันทั้งนั้นนะครับ จะทำผลงานได้อย่างไรครับในเวลาที่มันไม่เหมือนกับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่เราเข้าไปเป็นแชมป์กลุ่มแล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็เล่นรอบนี้แหละครับแล้วเราก็แพ้ทางฝั่งของจีนนะครับซึ่งไม่มีผลอะไรนะครับแล้วเราก็เข้ารอบเป็นอันดับที่สองในสี่ทีมในรอบนี้แล้วก็หลุดเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ แหมแต่ปีนี้เนี่ยการจับกลุ่มเนี่ยมันจัดกลุ่มค่อนข้างเราจะเสียเปรียบครับเรามาอยู่กลุ่มเดียวกับไต้หวันตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับแล้วโอกาสตกรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยมันก็มีสูงมากครับต้องลุ้นในการเจอแมตช์นี้แหละครับแล้วก็ลุ้นอีกคู่หนึ่งที่จะแข่ง เวลาใกล้ๆกันเนี่ยไต้หวันเจอกับฟิลิปปินส์นะครับในช่วงเดียวกันเนี่ยครับว่าเราเนี่ย ต้องให้ฟิลิปปินส์ชนะ ไต้หวันให้ได้นะครับแล้วเราเนี่ยไขว้ชนะฟิลิปปินส์ให้ได้และเราเนี่ยก็ชนะญี่ปุ่นให้ได้ด้วยครับโอ้โหลุ้นหลายต่อเหลือเกินวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ